สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลัง ท่อง นาคนะครับเพื่อเตรียมบวชในวันที่ยี่สิบนะครับใต้ ร่มโพนะครับหลัง โบสถ์ อันนี้ก็บอกกรรมฐานเบื้องต้นห้าข้อตามลำดับ ว่า วิธีบรรพชาอุปสมบทนะครับแบบอูกาสะ อันนี้ก็เป็นแบบอูกาสะนะครับ อูกาสาวันทามิพันเตสาพังอปลทังขมัทมิพันเตมยากตังบุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังบุญญังไมหัง ทาตัพพังสาธุ สาธุอนุโมทามิอันนี้ก็เป็นคำวันทาขอบวชนะครับขึ้นต้น อาอุกาอุกาสากาลุญยังกันตวาปัตพัชชังเทธเมพันเต คำขอบรรพชา อหังพันเต ปัปพัชชังยาจามิ ทุติยัมปิ อหังพันเต ปัปพัชชัง ยาจามิ ตาติยัมปิ อหังพันเต ปัปพัชชังจายาจามิ สัพพะทุกขะ นิสสรณะ นิพพานะ สัจฉิกะละนัต ตถาละตถาจะตถายะ อิมัง กาสาวัง ขะเหตวา ปัปพาเชทะ มังพันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ สัพพะทุกขะ นิสสรณะนิพพานะ สัจฉิกะละนัต ตถายะ เอตังกาสาวัง ทัตตวา ปัฏภะเชทะ มังพันเต อนุกัม กัมปัง อุปาทายะ สัพพะทุกขะ นิสสารณะนิพพานะ สัจฉิกะละนัตถายะ เอตังกาสวัง ทัตตวา ปัฏภาปัฏผัชเชทะ มังพันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ สัพพะทุกขะ นิสสรณะนิพพานะ สัจฉิกะละนัตถายะ เอตังกาสาวังทัตตวา ปัฏภาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ อันนี้ก็เป็นคำขอบรรพชาครับ อันนี้ก็บอกกรรมฐานเบื้องต้นนะครับห้าข้อตามลำดับว่า เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นาชาโลมา เกสา อุปาสะวันทามิพันเตสัพพังอปะละตังคาทมิพันเตมายากตังบุญญาสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังบุญญังไมหัง หาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุปาสกาลุนังกันตวาติสรณะเนนะสห ศีลานิเทถะเม เต ข้าขอศีล อะหังพันเตสรณสีลังยาจามิ อุติ ปะยัมปิอะหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ตติยัมปิ อะหังพันเต สรณสีลัง ยาจามิ พระอุปทา ว่าตามไปดังนี้ ตั้งโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระอุปถากล่าวว่า เอวังวะเหหิ หรือยะมะหังวะหามิ วะเหหิ นาคพึงรับว่าอามะพันเต ต่อไปละศีลไปทีละบทดังนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ <coughs> พระอุปัชฌาย์กล่าวว่า ติสรณะคะมะนัง นิธิตัง นาคพึงรับว่า อามะพันเต ต่อไปให้สมาทานศีลตามท่านดังนี้ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิวานิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกะหัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปะนะทาลนะ มันทะนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ปุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ชาตะลูปะละชาตะปะ หิคะ นาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ อิมิอิมานิทะสะสิกขาปะทานิ สมาธิยามิ อิมานิทะสะสิกขาปะทานิสมาธิยามิ อิมานิทะสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ ว่าสามจบว่าแล้วสามจบแล้วครับ วันทามิพันเตสัพพังอปลาทังขมัทเมพันเตมยากตังบุญญังสามินาอนุโมทิตาพัง สามินากตังบุญญังไมหังทาตัพพังสาธุ สาธุอนุโมทามีว่าสามหนเอาคือว่าอะไรเนี่ย อุกาชาวันทามีพันเต สัพพังอปาลาทังขมัทเมพันเตมยากตังบุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังบุญญังไมหัง กาทัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะกาลุญญัง กัตตวา นิสยังเทถะเมพันเต คำขอนิสัยดังนี้ อะหังพันเตนิสยังยาจามิทุติยัมปิอะหังพันเตนิสยังยาจามิตติยัมปิอะหังพันเตนิสยังยาจามิ อุปัชฌา โยเมพันเต โหหิ อุปัชฌาโยเมพันเตโหหิ อุปัชฌาโยเมพันเตโหหิ เมื่อพระอุ ปัชฌาว่าโอปายิกัง ผู้บวชพึงรับว่า อุกาสะสัมภะ สัมพติฉามิ เมื่อพระอุปัชฌาย์ว่า ปฏิรูปัง ผู้บวชพึงรับว่าอุกาสะ สัมปติงฉามิ เมื่อพระอุปัชฌาย์ว่า ปาสาธิเกนะ สัมปาเหหิ ผู้บวชพึงรับว่า อุกาสะสัมป ติฉามินะครับสัมปติฉามิ ผู้บวชกล่าวต่อไปว่า อัญชะ ตังเคธานิ เถโลไมหังพาโล อะหังปิเถลัสสะพาโล อัญชะตัดเคธานิเถโลไมหังพาโล อะหัม อะหัมปิเถรัสสะพาโล อัญชะ ตักเขธานิเถโลไมหังพาโล อะหัมปิ เกลัสสะกาโล จากนั้นกล่าวต่อว่า วันทามิพันเตสัพพังอปลาทังขมัทมิพันเตมยากตังบุญยัง สามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังบุญยังไม่หังกาตัพพังสาธุ สาธุอนุโมทามิกล่าวสามจบนะครับ วันทามิ คำบอก คำบอกบาทจีวรคำตอบรับ อายันเตปัตโต อามะพันเต อายังสังฆาติ
ฮะ
อามะพันเต
อะไร
อายังอุตราสังโฆ
ได้เท่าไหร่
อามะพันเต
ได้เท่าไหร่ ฮะ
อายังอันตละวาสโก
ก็ซื้อแล้วสินะ
อามะพันเต
ก็ซื้อตรงเมื่อวานนี่พูดนะ อายุเราห้าเจ็ดเหรอ
กุฏทัง
เออ
นัตถิพันเต
ก็ซื้อมาตรงเมื่อวานนี่แหละ
คันโท นัตถิพันเต กิลาโส นัตถิพันเต โสโส นัตถิพันเต อะปะมาโลนัตถิพันเต มนุสโลสิอามะพันเต ปุริโสสิอามะพันเต ปุชิตโสสิอามะพันเต อานะโนสิอามะพันเต นะสิลาชะ พะ โต อามะพันเต อนุญาโตสิมาตาปิตูหิอามะพันเต ปาริปุณณวิสติวัต สโสสิอามะพันเต ปริปุณนันเต ปัตติวะลังอามะพันเต นาโมสิอะหังพันเตนามะ โกนามะเตอุปัชฌโยอุปัชฌโยเมพันเต อินนาโมสิอะหังพันเต อิงขะวิริโยนามะ โกนามะเตอุปัชฌโยอุปัชฌโยเมพันเต อายัสสมา
ก็มาอย่าง
บ่แล้วก็มีแต่ส่ง
ติ ขะ วิ
เข้าไป
ริโย
ออกมาเหรอ
นามะ
ออกมา
อ่า
โอ้ยบ่มา
อันนี้ก็คำขออุปสมบทนะครับ
เดี๋ยวตามไปเรื่อย
คำขออุปสมบท
นะ
นะครับสังฆัมพันเต
เอ้ย
อุป
งานก็เลยเดียว
สัมปะหังยาจามิ
นะ
อุน อุนลุอุนลุมปะ
ก็ยังที่ล่ะ เป็นหน้าถ้าเบิ่งงานเรา
ปะตุ มังพันเต สังโฆอนุกัมปัง
งานวัดงาน
อุบาย
คือมีงานวัดอยู่
ยะทายะ อุติยัมปิพันเตสังฆังอุปสัมปทัง ยาจามิ
ใด
อุดลุนปะตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปัง อุปทายะตติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุตละลุมปะตุมังพันเตสังโฆอนุกัมปัง อุปาทายะ ต่อไปเป็นสังฆกรรมในการให้ อุปสมบท จนจบพิธี จบวิธีอุปสมบทแบบอุกาสะ เอวังด้วยประการฉนี้นะครับวิธีบรรพชา อุปสมบทแบบเอสาหังนะครับโอ้ หลายบทแท้